สวัสดีค่ะ พบกับน้องผึ้งในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาซ้อมแล้วพี่น้องค่ะครูเก่งครูนุกเกอร์ก็มาพอดีนะคะ น้องผึ้งก็ขนของลงแป๊บหนึ่งค่ะ พลุงพลังเดย์คือเก่ากระเป๋าหนึ่งใบกับพี่แพ็กเกจ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้เซ็กซี่เกิน เขามาเวเซ็กซี่พุ่นนะโอ้ยสะออนเด้สะออนคนมี
โอ้ยคนนี้น่ารัก เอานู่นพัดลมใหม่น่ะค่อยไปเบิ่งไหม
มาเปิดอยู่นี่อันนะ นี่นะคะ วันนี้มีอะไรใหม่แกะกล่องอีกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีพัดลมห้าตัวถ้วน ขอบคุณนะคะ ว่าสีมาเอาเสียงพากพี่แพ็ค สวัสดีค่ะ เอาคือแหล่แถวว่าแมนกล้อง <laughs> กล้องมันแหล่
มันอุตส่าห์มาแบบสวัสดีครับอุตส่าห์มาแบบอัน
นี่นะคะ
ยิ้มแย้มเด้ช็อตฟีลแฮง
แบบอย่างเอาอันนี้ก็ยิ้มยังว่ากล้องมันแหล่ว่าได้ว่าคนแหล่
จำท่าได้บ่สวัสดีครับคุณ
สวัสดีพ่อค่ะ
สวัสดีครับแม่ป้า มาแต่ไส
เอา
คือไพ่กับตาคือแม่ป้าแต่ว่าไง
พ่อก็ได้
อันนี้ก็อันแม่ป่าคือว่าน่ะ
อีหลาลูกกกเนาะนี่แม่
แม่ป่า
อีหลาลูกกก
ดีแล้วเขาบ่ให้เป็นแม่พญานะคะ
ฮะ เมื่อวานเรากันสิกับไพ่กับตาแบบนี้รู้เขาสิให้เป็นแปรพญาด้วยเนี่ย
ขอตะกร้าจังใดกระเป๋าได้เนี่ยค่ะ
กระเป๋าว่ะเพื่อนกระเป๋าว่ะจังซี่
อันนี้เป็นโรคซึมเศร้าบ่ค่ะ คือเป็นเออเออเป็นเออเหลอแบบน้ำลายยืด
เออ
ฮะ เป็นจังใดเป็นบ่ซ่วง เขาทำลายร่างกายตลอดนะคะ
เป็นจังซี่แล้วเห็นบ่
พี่วัดสวัสดีค่ะ
บรรยากาศซึมเศร้าครับเด้งเด้งเด้ง ครับ
พี่วัดครับเตง
อย่ามาอยากใครหลาย
เอาอีหยัง โอ้ยพี่น้องขาเจ้าใครอยากไก่เพิ่น
มื้อนี้ล่าหลายคนมื้อนี้มื้อนี้ผู้ใดล่าแน่ฮู้จักบ่เนี่ย
กูเพิ่งครับ
วัน
เป็นเอื้อย เป็นเอื้อยหมู่ฮู้จักบ่น้องผู้ใดล่าแน่น่ะ
วันนี้น้องฮัก
อันอันนี้ล่าตั้งแต่ขึ้น
น้องฟ้าใส
อ่า
มาได้เนี่ย
บอกอีหยังดอกโอ้
ฮักแพงฟ้าใส
ย
เก่งเก่ง
สวัสดีพ่อค่ะ
ไฟดับได้พัดลมมาอย่างดีไฟดับกันนะ
อิหยังดอก อันนี้ก็ยังห้นยังห้นอยู่อันนี้คือกล้องของช่องไหนคะ
เพราะกันดึงหมุนเอาติบัด
ลองกล้องเฉย
อ๋อโอเคค่ะ
หัวหน้า
แม่
อันดับเส้นขึ้นเลย
แม่ปักเมือง
โอ้ยไม่น้องเขียวนี่ก็ได้
อันกระตาหมากนี่มีหยังแน่ครับ
โอ้ยว่าต้องมาอย่างหยุ่งของเฮานะคะ
มันจะเล่าไปจำทาอยู่ไปทาย
ล้างของขึ้นแน่ยายตาหมากโอ้
อย่าเว้าหลายมันกินออก
รีวิวรีวิวให้ฟังหน่อยแบบเป็นเป็นในการเคี่ยวหมากครับแซ่บบ่ปากนี่แดงจึง
พอมาหอดตีไอ้
ตอนนี้ตอนนี้
คืน
ฮะ
ออกกำลังกาย
เป็นเคี่ยวหมาก
เอามาหาบ่
ออกกำลังกายก็เลยสี
เอา
อัน
หาคือ
อยู่
นี้เว้ายามใด
อยู่บ่ผู้
ฟัง
เอาเอาผู้บ่เดี๋ยว
กะลิ้นไก่สั่น
ผมซื้อให้
อิหยังกะ
เดี๋ยวซื้อผู้มาให้
ว้าวเรามาเจอใครเนี่ย
นี่นะคะ
นี่ว่า
ฮะ
มีแต่ภูมาหุ่มล้อม
ผมมาจะไปซื้อผู้มาให้
ซื้อหยังก่อนผู้ผู้ผู้เอาหมาก
น้องยัง
ไปไปหา
น้ำ
หมากแล้วมีอยู่
ผู้พังก็
คือว่าจังสั่นลูก
มีแต่คนบูบี้กระเป๋าหนูเนี่ย
บ่หมากกับผุนอยู่ในหันเหลือแต่ผู้บ่มันมีเดี๋ยวสิไปหามาให้
คือสิหูมาซอก
มึงเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า
มีไปเออยาสีสี
เหรอติบ่มีนะ
ยาสีเขียว
เออสีเขียวไหมมีไป
ยาเส้นบ่
อันนั้นเอาไปให้เอาให้สกายดีกว่าเพราะว่ากินบ่พึ่งประสงค์
มียาเส้นสี กับหลอกกับหลอกขาว
พี่กล่องง่ายพี่กล่องพี่กล่องเลยพี่กล่องยัง
ว่าให้เอื่อยจังสันเราก็บ่ได้เฒ่าปานนั้นดอก
โอ้หยอกเลยสิครับหยอกเลยสิ
เพราะเพราะได้กินหมากดีๆนี่ล่ะท่านเฒ่าปานใด
หยอกว่าสิหยอกกันแหละแต่แต่มันก็เบิ่งคือนะ
บอกกับสมมาเป็นคู่ แล้วเป็นคู่เนาะแล้วก็แต่ง
อันนี้คือกล้องไหนคะทำไมเขาแนหาเราบ่อยแท้
อันหยังล่ะคู่ฟังบะแมน
อันนี้ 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 อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้
บะแมน
อันนี้ชอบชอบครูผึ้งมากอันนี้ FC ครูผึ้ง
ครับพี่น้องบรรยากาศก่อนซ้อมนะ
เป็น FC เหรอคะ
เอาลองลองเพลงให้ฟัง
ครับตอนนี้ไฟยังดับอยู่
อันน้องเขียวปะคะ
หัวใจลอยคอยตาเจ้ามันว่าเจ้าห้องเรียนวะ
บ่
แอนแข่งเรือน่ะแม่
อ้อยได้ชาย
เพลงอหย่างเนี่ย
อ้อยมันว่า
มั่วละ
อ้อยได้ชาย
อันอันลองตอนนี้บ้างเนี่ยกองแกงกองแกงกองแกงน้องน่ะไหมพอทันไหมเร็วๆมันมันมันสวัสดีครับ
เฮ้ยอหย่างมันคือแหล่แท้ ฮะ
มันเป็นเพลงอย่างฮะมันมันร้องว่าไง
เพลงหยังดูเนี่ย
ตอนจบไหม
มันบ่มีดอกกองแกงกองแกงกันน่ะ
แก้มแก้มที่กูเพิ่งร้องร้องเพลงอะไรนะกองแกงกองแกงกองแกงน้องเพลงอะไรนะเพลงอะไรวะตอนจบ
หาจากบ้านแข่งเลย
ตอนจบไหม เออเพลงแข่งเรือตอนจบ
ถ้าแข่งแข่งคอแล้วก็ห่างห่างไปประมาณสักหนึ่งนาทีมันยังลืม
ไม่เอาไม่เอาน้องยังดอก
เจ้าของอะไปจำให้มันได้ก่อนก่อนสิว่าเขาอะน่ะ
หากจากบ้านแข่งเลย มันบอก
กองแกงกองแกงกองแกงน้อง
ก่อน
เอ้ยดุกดิกอะดุกดิกเด้แล้วสายดุกดิกเด้เต้นเราแบบ
สายดุกดิกเด้อ
เอกลักษณ์ไหม เต้นอยู่อยู่
นี่นะคะ เขาว่าว่าท่าเต้นกูพึ่งดุกดิกอีกละ เป็นอย่างคือมีแต่คนว่าพี่ดุกดิกว่ะ
ลังเทือลังเทือเจ้าก็จะแบบอยากให้เราเต้นให้เบิ่งนะพี่พี่ผู้เพิ่งเต้นทีบอแล้วก็บะแมนบะแมน
นี่นะคะ เด็กน้อยมื้อนี้นะคะ ชอบว่าครูผึ้ง อันนี้บ่ได้อันแปะอัดรายการนำเขาบ่เนี่ยฮะเต้าแหลมเอา
บ่ครับดังแล้ว
ลบอดังแล้ว
พอเรียนบ่เรียน
โอ้ย อันนี้เขาบ่ได้ถามกะอย่าเฮ็ดซิกงิกซึกงึก
อันผมก็ไม่ได้ดังเลยอันก็มาเอามาถ่ายผมจนสิจบคลิปนะ
<laughs>
ก็จนสิแปดนาทีก็มันไปใส่อยู่กล้อง
อวยอวยไปใส่อวยไปใส่ผู้อื่นน้ำเนี่ย
เขาจมดีค่ะ จมดีโผดกล่องเลยบ่ไปใส่
นี่ หันหาพี่ๆน้องๆแดนเซอร์เรา
อวยไปใส่ผู้อื่นน้ำเนี่ย
หันหมดแล้วค่ะก่อนจะเดินมานี่
หน่อยหันไปหาไปซ้อมหน่อย ฮะ
ให้เบิร์ดเราก็บ่แปด
เออทายปุ๊บเราบ่เคยถึงแปดได้แปดอะ
นี่นะคะ ขาบ่หอดพี่น้องขาสิขับรถ
เอาให้เหยียบตีนเพื่อฮอด
เอาบันไดขึ้น
อ่ามาแล้วไฟมาแล้ว
ลิขสิทธิ์จะมาแล้วนะคะ
สิแกกำลังสิมากับสิแปดแล้วคือกัน หาบ่หอดถ้าไปไปว่า
ลงมาได้ปะเนี่ย
รถเท่าต่างคนตะมดนี่
เกียนดัก
แสดงว่าไฟมาแล้ว
นี่เลขเดียว
โอ้ ยใส่ลำโพงเขาเอง
แม่สวัสดีค่ะ เออมื้อนี้เขาโชว์องค์โชว์เอว เขาเอวลงเอวลอย
แล้วจ้ะ ดีละ
แม่นกล้องนี่รู้สึกว่าสิถือไว้ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยังเลย เทคนิคนะคะ กล้องนี่ <laughs> บ่พี่น้องค่ะ
อาใจเขาบอก
เพราะว่า
เอาให้เอามาพี่แขกเปล่าแนะว้าว
รู้สึกว่า แม่น
เมื่อนี้คู่เผืองงามเนาะ
สิบแปดแล้ว
คือคือใหญ่เลย มองเดโอ้ โอ้โหโหโหขี่ไข่ควง
ทองแท้เด้ฮะเจะท้าของก็มี
ยาก เฮ้ย
แปดนาทีแล้วนะคะ ถ่ายเด็กน้อยพวกนี้
เอาไทยก่อน
บ่บ่ต้องมาบังคับผู้อื่นพี่น้องค่ะ ยูทูบเบอร์ท่านนี้ย่างไปแบบเงียบๆ บรรยากาศก่อนซ้อมของวันนี้นะคะ
เป็นตะห่อนไปเรียนมือนี่ห่อน
เป็นประมาณนี้แล้วมื้อนี้เป็นอย่างคือมีแต่คนใส่สีฟ้าเนาะมีแต่ฟ้าน้ำเงิน
มือนี่ห่อนบ่ มือนี่ไอ้
วันนี้ร้อนมาก ก่อนเริ่มซ้อมวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีครับเตง
มานานยังครับเจง
มาเมื่อกี้ครับเตงเอ้ยอยาวามีแต่คนท่วงกับตาหมากนี่
เธอ พัดลมแต่
แมน
พัดลมแบบนี้ดีเนาะเขาเขาใส่แบตหรือยังแต่
ชาร์จแบต
ไปหาซื้อมาเลยกว่า
ต้องมีนะคะ เพราะว่าวันนี้ร้อนมาก
แล้วก็ไฟดับด้วยครับ
อ้าวดับบ่
เพราะเธอใส่กระเป๋านี้มาแล้วไฟก็เลยดับ
ฉันใส่ซุ้มือค่ะ เอาอหย่างทั้งนั้นคือมีการเตะกันเกิดขึ้น ไฟดับนะคะ วันนี้พี่น้อง เพื่อนนัดสุรศักดิ์คะเตงบอกว่าไฟดับ แต่ว่าเพลงคือเปิดได้อยู่นะคะบอ <laughs> แสดงว่าวันนี้ไฟดับโชคดีที่เรามีพัดลมน้อยมาด้วยนะคะ นี่เลย ขออนุญาตไปซ้อม เตรียมตัวซ้อมก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมไปซื้อผู้ใหม่เลยยาย